ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ tinisoft.com นะครับ วิดีโอสอน jQuery Mobile ครับสำหรับวิดีโอชุดนี้เราจะเจอกันเรื่องของ select option นะครับ ก็เป็นการเลือกรายการนั่นเองนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา select นะครับ ง่ายๆก่อน ก็ใส่ option ลงไปครับ values เท่ากับ php แล้วกัน อีกอันหนึ่ง option value เท่ากับ java นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก่อนง่ายๆก่อน เซฟ ไปที่หน้าเว็บครับ ไปรัน จะได้แบบนี้นะครับ ตอนนี้มีอันเดียวอยู่นะครับ เป็น select แบบนี้นะครับ ต่อไปใส่ไปอีก ยี่สองอันนี้ อ๋อ นี่ไง เจอละนะครับ ก็มันจะมีตัวเลือกแบบนี้นะครับ ง่ายๆก่อน ต่อไปอีกแบบหนึ่งก็คือทำให้มัน <coughs> เล็กกว่านี้แล้วก็ลดขนาดของ select ลงมาอีกหน่อยนึงนะครับ ก็ใช้อย่างนี้ครับ data mini เท่ากับ true นะครับ แล้วก็ data inline เท่ากับ true นะครับ ก็คือให้มันย่อลงมาหน่อย ไม่ต้องให้มันเต็มจอนะครับ ส่วน data mini คือให้มันเล็ก ไอคอนหรือว่า select มันเล็กนะครับ ส่วน data inline คือเท่ากับขนาดตัวหนังสือที่มีนะครับ โอเค เรามา refresh กันดู ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เล็กๆ แบบนี้นะครับ เอาง่ายๆก่อน เรื่องของ select นะครับ ต่อไป ทีนี้ เรามาดู select นะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็น pop up นะครับ เป็น dialog ขึ้นมาให้เราเลือกแทนนะครับ อ่ะ เรามาสร้างกันเลยนะครับ สร้างใหม่เลยนะครับ เริ่มเลย select นะครับ ใช้ attribute ชื่อว่า data keys native แล้วก็เมนูครับ เท่ากับ false ก็คือเรายังไม่ให้ option น่ะโผล่ขึ้นมานะครับ ปิดไว้ก่อน data native menu นะครับ ปิดพวก option ของเราเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะสร้าง option ขึ้นมาหนึ่งตัว เอาไว้เป็นหัวข้อนะครับ ตั้งชื่อว่า select แล้วกัน select book นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวเรื่องนะครับ ใช้ option ปิด option แบบนี้ ถ้าเป็นรายการก็จะใช้เป็น option นะครับ ที่มี value ด้วย PHP นะครับ แบบนี้ แล้วก็ปิด option นะครับ อีกอันนึง ก็จะมี value เป็น Java นะครับ โทษทีนะครับ เป็นสองอันแบบนี้นะครับ ง่ายๆ ก็คือว่าเราจะสร้าง select ขึ้นมาหนึ่งตัวนั่นแหละนะครับ แล้วก็จะมี option ให้คลิกเลือกนะครับ โดยตอนแรกเนี่ย ใช้ attribute data native menu คือปิด option นี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกกระเด้งเป็น dialog ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ โอเค ลองรันกันเลยนะครับ refresh รอสักครู่นะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ select book แล้วก็คลิก มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เลือกว่าจะเอา PHP หรือ Java ลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย ง่ายๆนะครับ แบบนี้ โอเคนะ มันก็จะเลือกได้แค่เดียวนะครับ โอเค สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันในชุดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ